อยากให้สมาชิกอะค่ะได้ฟังแนวทางการ Recovery Port ของพี่พงษ์นะคะสไตล์แบบพี่พงษ์นั่นเองนะคะก็
อยู่ห้องโค้ชเจินมาเดือนนี้น่าจะเดือนที่3ผมเองเล่นหุ้นมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วแต่ไม่มีแนวทางเล่นสเปะสปะนะเราไม่มีครูแล้วช่วงนี้ที่ผมมาอยู่ Super Trader เนี่ยมันเปลี่ยนแนวคิดผมเยอะวันนี้ผมก็จะมาแชร์เรื่องการ Recovery จากการขาดทุนเนี่ยมาเป็นกำไรว่าทำได้ยังไงนะครับตัวผมเองเนี่ยปกติเนี่ยพอช่วงไม่ดีเนี่ยผมจะสวิตช์ตัวเองมาเล่นแบบ เก็บเหรียญ เหมือนเก็บเหรียญหยอดกระปุกเนาะโดยความคิดของผมก็คือเก็บเหรียญใส่ในกระปุกเนี่ยทุกๆวันเดี๋ยวมันก็เต็มเอง เราได้หลายๆไม้ติดกันเนี่ยมันเกิดความมั่นใจมากเกินไปราคาที่ผมซื้อก็ประมาณช่วงนี้ครับ นี่ซื้อไป2ไม้เป็น up trend ทุกคนเห็นไหมฮะ ทุกคนเห็นอย่างนี้ปุ๊บเอ๊ะ stop มันสั้น ผมเองก็เห็น stop สั้นเสี่ยงน้อยผมก็วาง stop loss ไปที่ต่ำกว่าจุดซื้อเนาะ2ช่อง เราเวลาโดนก็โดนไม่เยอะ แล้วเวลาได้เห็นแนวเบรกข้างบนมันก็ค่อนข้างจะคุ้มใช่ไหมฮะ ปรากฏว่า ผ่านมา2วันที่ซื้อ มันทุบผมช่วงเช้าซึ่งเราไม่ได้อยู่หน้าจอ คนส่วนใหญ่เวลาเจออย่างเงี้ย พอเราไม่ได้อยู่หน้าจออย่างเงี้ยแล้วมันพรวดลงไปข้างล่างใช่ไหม เราก็ยัง ตอนจะคัดเนี่ยปกติก็คัดเลยแต่ เพราะไอ้ความที่มันพรวดลงไปลึก ไอ้เราจะขายเลยมันก็โดนเยอะใช่ไหมฮะมันก็จะหาเหตุผลให้กับตัวเองว่าเอ๊ะ หรือว่าพฤติกรรมมันจะเคลียร์ก่อนเราก็ย้อนไปดูกราฟก่อนหน้าเอ๊ะมันเคลียร์จริงๆนะเรารออีกสัก2วันแล้วมันจะดึงกลับเหมือนก่อนหน้าไหม ผมก็คิดอย่างเงี้ย นี่เริ่ม bias ว่ามันจะกลับนะ ที่จริงมันเป็นความคิดที่ไม่ดีเลยนะครับอย่าทำตาม แต่ตัวเลขดูตัวเลขฮะที่ผมโดน เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยผมเก็บเหรียญได้อยู่ 50,000 กว่าบาทแต่ว่า อันนี้ผมโดนดอกเดียว เสียแบงค์ เรียนเยอะเนาะเรียน day trade ผมก็เรียนมาแล้วสวิงก็เรียนมาแล้ว run trend ก็เรียนมาแล้วแล้วผมเป็นคนที่เรียนแล้วต้องปฏิบัติทดลองโดยการเข้าไปซื้อหุ้นเนี่ย ซื้อขายซื้อขายบ่อยมากจนเราเกิดทักษะระดับหนึ่ง นะครับ แล้วผมได้ความนิ่งจากการมาอยู่ที่ Super Trader ตัวนี้ครับผมก็คิดใหม่ว่าเอ้ยทำไงดีวะ ถ้าเราจะครอบคลุมให้เราที่เราโดนไปเนี่ยแสนกว่าบาทเนี่ยกลับมาได้ซึ่งถ้าเราซื้อแบบ day ก็แก๊กไม้ละ 2,000 3,000 5,000 เนี่ยเมื่อไหร่จะกลับมา ผมเอาแนวคิดจาก day trade เนี่ยผสมสวิงและผสมกับ run ผมใช้วิธีการเข้าซื้อแบบ day trade เหมือนเดิมการข้อดีของการซื้อแบบ day trade ก็คือ หน้าเทรดเราจะคุม ใช่ไหมฮะ cut loss เร็ว เวลาเสียเสียน้อยเวลาได้เนี่ยมันอาจจะได้ไม่เยอะแต่ผมมารวมกับ swing trade และ run trade เนี่ยก็คือพอเราซื้อแบบ day trade ปุ๊บ เราจะลุ้นถือหลังจากผ่านวันแรกไปได้แล้วเนี่ยอย่างที่ลูกศรผมเนี่ยคือวันที่ผมเข้าซื้อนะ นี่คือวัน กรอบแรกที่ผมนั่นคือเข้าซื้อนะครับแล้วผมวาง stop loss ที่ low ใช่ไหมฮะ แล้วก็อันนี้ไม้แรก แล้วก็เข้าไม้สอง นี่ผมเข้าสองไม้ใช่ไหมครับพอผ่านวันแรกเนี่ยมันไปปิดต่ำ low ทุนผมจะอยู่ 19.3 มันก็ไปปิดกด 19.3 พอดีก็ยังไม่ได้ออกเนาะ พอวันรุ่งขึ้นเปิดโดดนะครับจุดสี่เหลี่ยมที่3นี่นะมันเปิดโดดขึ้นไปเป็น 19.5
ใช่ค่ะพี่
แล้วบนเหนือเส้น EMA 35เนี่ยครับจุดพลิกของผมจากขาดทุนเนี่ยโดยใช้วิธีการเข้าแบบ day trade แต่ถือ run trend ใน time frame สั้นผม run trend ใน time frame 3 นาทีเนาะเพราะผมถนัด time frame นี้เนาะ
ค่ะ
35EMA 35ก็ run trend ไปเรื่อยๆถ้าไม่หลุดผมไม่ออก นะฮะมันจะช่วยให้เรากินคำใหญ่มากกว่าที่ผมจะกิน3ช่องหรือ5ช่อง ปกติผมเล่นสายซิ่งใช่ไหมฮะ หุ้นตัวไหนเล่นตัวนั้นผมจะเข้าไปแจม แล้วหุ้นการบ้านตัวไหนเล่นแล้วก็ลุ้น run trend ได้ผมก็ run trend ในความ time frame สั้นเนื่องจากว่า ช่วงนี้มันไม่ดีเนาะ ผมก็ใช้ time frame สั้นในการ run เนี่ยเพื่อป้องกันความเสี่ยงว่าเอ้ยพรุ่งนี้มันทุบนะ เราก็ออกเร็วขึ้น เราก็จะได้คำใหญ่มากกว่าที่จะได้3ช่อง การไม่ stop loss การกลัวเสียเงิน วันนี้ผมก็เลยเอาวิธีการ ให้มือใหม่เนี่ยสามารถ stop loss ได้ โดยที่ไม่คิดถึงว่าเราจะเสียเท่าไหร่อย่างเช่น วิธีการ stop loss หลายคนเนี่ยทำไม่ได้ใช่ไหมเหมือนผมเองก็ไม่ค่อยทำเพราะไม่อยากเสียเงินก่อนจะ stop loss ทุกคนจะเปิดมาหน้า portfolio ตัวเนี้ยแล้วไปดูว่าเราจะเสียเงินเท่าไหร่ใช่ไหมวิธีการ stop loss ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย
ใช่ค่ะ
จะ cut แล้ว เราเสียเงินเท่าไหร่วะเปิดไปดูปุ๊บเราจะไม่ cut เราจะยื้อเอ้ยเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งผมเองเมื่อก่อนเวลาฝึกเนี่ยผมใช้วิธีการไม่เปิดดู portfolio ตัวนี้เลยครับ
ถึงจุด cut เป็น cut
ใช่ cut เลยเท่าไหร่ช่างมันเราไม่เห็นนี่ถึงจุด cut cut เลย
จากที่พี่พงษ์นะคะประยุกต์ใช้วิธีการนี้ด้วยการแบบไม่ดูเขาเรียกว่าอะไรไม่ดูพอร์ตระหว่างวันนะคะเข้าตามแผนทุกอย่างนะก็คือผลลัพธ์ก็คือกลับมาเป็นกำไรนะคะกลับมาเป็นกำไรตรงนี้อยากให้พี่พงษ์อธิบายนิดนึงค่ะว่ารูปภาพนี้พี่พงษ์อยากจะสื่ออะไรกับให้กับสมาชิก
ตัวนี้ผมสื่อถึงคนที่เข้ามาตลาดหุ้นใหม่ๆอะครับอาชีพเก่าก็คือรับเช่าพระใช่ไหมฮะไม่เกี่ยวกับตลาดหุ้นเลย เรียนก็เรียนด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่เกี่ยวกับตลาดหุ้นเหมือนกัน ใช่ไหมครับความรู้ผมอาจจะเป็นศูนย์หรือเทียบกับเมล็ดพันธุ์ตัวนี้ฮะที่อยู่ในดินที่เรากำลังเพาะปลูกเนี่ยความรู้ของเราไม่มีความรู้แม้แต่นิดเดียวแต่ถ้าเรามาอยู่สนามหุ้นเราต้องเรียนรู้เรามาอยู่กับ Super Trader มาอยู่กับโค้ชเนี่ย โค้ชเขาจะคอยรดน้ำแล้วเราก็จะคอยเติบใหญ่ในด้านความคิดและความรู้ขึ้นเป็นต้นไม้ขึ้นในที่สุดใช่ไหมฮะเปรียบกับต้นไม้เนี่ย ในระหว่างทางเนี่ยเราอาจจะเจอ พายุบ้าง
เจอฝนเจอแดดบ้างถูกไหมคะ
นะ กระอักเลือดบ้าง
อ่า
กระอักเลือดบ้างจะหนักแค่ไหนเนี่ยเราก็อยู่ได้เนาะเราอาจจะปรึกษาโค้ชเราก็ได้นะครับทุกครั้งเนี่ยถ้าเราทนอยู่ได้ให้นานพอเนี่ยเหมือนโค้ชแต่ละคนอยู่2ปี3ปีขึ้นไปเนี่ยจนครบลูปเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยู่ได้สามารถทำอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักได้ถ้าใครอึดพอทนพอแล้วเรียนรู้นะครับที่สำคัญคือการเรียนรู้เนี่ยแหละผมเชื่อว่าทุกคนจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ให้ทุกคนพักพิงได้ครับ